โอ้ย เจ้าภาพมาแล้วเว้ย เจ้าภาพมาแล้วเว้ย อ่ะ ใส่ละไอ้เหล้า มาทั้งซื้อมาติ ต้มไก่สิสุกแล้วนี่
บักโอ้ มึงไปกับกู เอามีดไปนำ
ไปซื้อเหล้าเป็นอย่างเธอมีไปน้ำ
เออนะ มึงก็ต้องถามหลาย มึงอยากสิแตกว่าเราน่ะคันอยากสิแตกก็ฟ้าวมา
โอเคโอเค เอา อ้าย คือจอดมองนี่
บักโอ้ เงินหวยกูน่ะ ถือเมียกูยึดไปเบิด แถมยังมาไล่ตีกูอีก กูนี่แค้นสุดๆเลย เดี๋ยวกูใจมึงน่ะไปปล้นเมียกู กูที่ถ่าอยู่ข้างล่าง เบิ่งต้นทางให้
หา อ้ายที่ให้ข่อยป่นเมียอ้ายบ่ หาตะไลให้ข่อยได้นี่
โอ้ย บักโง่มึงเอ้ย มึงสิไปย่านหาที่แตกอีหยัง ก็ในเมื่อมันน่ะบ่หูจักมึง คันมึงย่านมันจับได้ภายหลังน่ะ มึงก็เอาผ้าขาวม้านี่โพกหัวไว้
เออ แม่นอยู่วะ เอาพกไว้ก็บ่มีผู้ใดรู้จักแล้ว